สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ FC ทุกท่านนะครับ ต้อนรับศักราชใหม่นะครับ พ.ศ. 2567 นะครับผม ก็แก่กันไปอีก1ปีเนาะนะครับ พบเจอกันเช่นเคยนะครับ ปีใหม่นี้นะครับ FC หลายท่านก็อาจจะเดินทางกันกลับแล้วเนาะนะครับ หลังจากเดินทางไปท่องเที่ยวบ้างนะครับ ไปกลับบ้านหาญาติพี่น้องนะครับ ก็เดินทางกันโดยสวัสดิภาพนะครับผม ผมเองก็เพิ่งกลับมานะครับ ก็ไปกลับก็พันกว่าโลเหมือนกันนะครับ จังหวัดระนองเนาะนะครับ เป็นจังหวัดเล็กๆนะฮะ น่าอยู่ครับเงียบๆนะครับ ไม่หวือหวาเงียบๆ อากาศดีนะครับ วันหนึ่งมี3ฤดูนะครับ จังหวัดระนองนะครับ เขาเรียกว่าฝน8แดด ฝน8แดด4นะครับผมนะฮะ ก็คือฝนตกสัก8เดือนนะครับ อีก4เดือนก็จะมีแดดนะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะ อันนี้เขาพูดให้มันใกล้เคียงนะ แต่ความเป็นจริงก็คือวันหนึ่งนะมี3ฤดูนะฮะ วันหนึ่งมี3ฤดูนะครับผม ก็คือนะครับ เช้านี่หนาวนะครับ หนาวเลยนะครับ กว่าจะเห็นดวงอาทิตย์ก็ประมาณสัก 10 โมงนะครับ ประมาณนี้ 9 โมง 10 โมงนะครับ เพราะหมอกจะเยอะนะครับ ภูเขาเยอะนะครับ แล้วก็เที่ยงมานี่ร้อนเลยนะครับ ร้อนจัดเลย แต่มีลมนะครับ ลมพัดตลอดนะครับ แล้วก็บ่ายมาบางทีก็ฝนตกนะครับผมนะครับ พอเย็นมานี่สัก6 โมงเย็นนี่ต้องรีบอาบน้ำนะครับ โดยเฉพาะบ้านผมนะฮะ คือไม่งั้นอาบไม่ได้นะ หนาวมากนะครับ เย็นน้ำเย็นมากนะฮะ เพราะน้ำประปาภูเขาที่บ้านผมเนี่ยที่ใช้อยู่นะ ไหลมาจากใต้ภูเขานะครับ ซึ่งเขาทางกรมธรณีวิทยานะครับ กรมทรัพยากรเกี่ยวกับอะไรอะธรณีวิทยาอะไรประมาณนั้นนะครับนะเขามาตรวจสอบน้ำในคลองหลังบ้านผมนะครับ ก็เพราะว่ามี <coughs> ในน้ำเนี่ยมีปริมาณของแร่นะฮะปนอยู่นะครับ ก็เรียกว่าเหมือนน้ำแร่นะกึ่งน้ำแร่นะครับ น้ำก็เลยเย็นมากนะครับ เป็นสาเหตุผมก็แปลกใจว่าตั้งแต่เด็กทำไมน้ำในคลองหลังบ้านเนี่ย พอสัก 4-5 โมงเย็นนี่เย็นมากเลยนะฮะคือน้ำเขาจะเย็นเฉียบเลยนะครับ ก็คือ ใต้ภูเขาที่น้ำไหลออกมาเนี่ยฮะมันเป็นปล่องแร่นะครับผมนะฮะ คือที่มาของคำว่าระนองนะครับเมื่อก่อนนี้เขาเรียกว่าเมืองแร่นองนะครับ แล้วก็เรียกกันมาเรื่อยๆจนผิดเพี้ยนมาเป็นระนองนะครับผมนี่คือที่มาของจังหวัดระนองนะครับผม นะฮะก็เรียกว่าเมืองแร่นองนะครับ คือเมื่อก่อนในเวลาฝนตกหนักๆเนี่ย ตามภูเขาริมทางถนนเนี่ยที่เขาตัดถนนผ่านจะมีแร่นะฮะไหลออกมา พร้อมน้ำป่านะพร้อมน้ำที่ซัดหน้าดินลงมานะครับ จะเป็นแร่เม็ดเล็กๆนะจะคล้ายเม็ดกรวดนะฮะ <coughs> นะครับ เมื่อก่อนเขาก็เอาไปเจียระไนนะครับเป็นเครื่องประดับกันนะ เจอเยอะมากนะฮะผมที่บ้านเมื่อก่อนเก็บไว้เป็นกระสอบเลยนะแต่ว่ามันเป็นแร่ที่ไม่ได้มีมูลค่ามากมายนะครับ เรียกว่าไม่มีราคาชั่งกิโลขายกันเลยนะ แต่จะมีราคาก็คือโรงงานเขาเอาไปเจียนะฮะไปเจียระไนคล้ายๆเป็นเหลี่ยมให้เป็นเหมือนเพชรนะฮะเป็นเครื่องประดับก็สวยนะฮะมันเป็นแร่ชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่ง มูลค่าไม่ได้ มีมูลค่ามากมายนะครับ อันนี้เล่าให้ฟังถึง สาเหตุ ของคำว่าระนองนะครับผมนะฮะ หลังบ้านผมนี่น้ำจะเย็นมากแล้วก็ตอนนี้เราใช้ประปาภูเขาที่ไหลมาจาก เขื่อนใต้ภูเขานะฮะนั่นฮะน้ำก็จะเย็นมากนะพอประมาณสัก 5 โมงเย็น 6 โมงเย็นนี่โอ้โหเย็นเลย ยิ่งอาบน้ำดึกๆเนี่ยโอ้โหสุดยอดนะ คือทุกหน้านะน้ำก็เย็นอยู่งั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝนนะครับ วันหนึ่งมี3ฤดูนะบางวันนะครับบางวัน เช้ามายังหนาวอยู่เที่ยงร้อนมากบ่ายฝนตกเย็นหนาวกลางคืนนี่หนาว10กว่าองศาก็มี ก็ ถ้ายืนพื้นก็อยู่ประมาณสัก20กว่าองศา ประมาณเหมือนเราเปิดแอร์สัก25นะฮะกลางคืนก็จะประมาณนั้นแต่ถ้าหน้าหนาวนี่หนักเลยนะครับอย่างช่วงที่ผ่านมาช่วงต้นเดือนนะครับหรือปลายปีนะครับหนาว10กว่าองศาเหมือนกันนะครับอากาศดีฮะพอขับรถเข้าเมืองระนองปุ๊บเข้าเขตระนองนี่อากาศจะเย็นเลยวุบเลยนะฮะถ้าเราเปิดกระจกรถนะฮะ อากาศจะเปลี่ยนเลยนะครับ เป็นเมืองเล็กๆน่าอยู่ฮะเงียบเงียบสงบนะครับ อ่ะพูดเพลินเลยนะฮะเข้าเรื่องพระเครื่องกันดีกว่า นะครับหลายท่านอาจจะเบื่อ อ่ะเปิดศักราชด้วย EP นี้นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานวัดระฆังนะครับ อันนี้ก็ข้ามปีนะซื้อไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว <laughs> เหมือนไกลแล้วนะปีที่แล้วนะครับไม่กี่วันนี่แหละ แล้วก็ติดช่วงปีใหม่นะครับกลับมาเพิ่งจะกลับมาเมื่อวาน เมื่อวานตอนกลางคืนนะถึงนี่ก็ 4-5 ทุ่มนะครับเดินทางมา ออกจากบ้านก็ 11 โมงนะครับ 11 โมงเกือบเที่ยงนะ ถึงลพบุรีก็ป่าไป 5 ทุ่มนะครับผมนะฮะ ก็ สนุกดีฮะนานๆไปถือว่าก็เหนื่อยนะเดินทางไกลนะครับ กลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะเดินทางไปกลับโดยสวัสดิภาพนะครับผม นี่ฮะ FC ชมดูนะครับพิมพ์ใหญ่พระประธานวัดระฆังนะครับผม นะครับ พิมพ์ใหญ่ฟอร์มสวยดีครับองค์นี้ได้พิมพ์สวยนะครับ เนื้อก็ประมาณนี้นะครับ เก่าพระเก่านะครับพิมพ์สวยดี พิมพ์เนี่ยผมชอบพิมพ์นะโครงพิมพ์ก็ดี นะพิมพ์ใหญ่โครงพิมพ์เป็นแม่พิมพ์นิยมนะครับผม เนื้อก็เน่าๆหนึกๆนุ่มๆประมาณนี้แต่แกร่งนะ เนื้อแกร่งนะแต่ว่ามีความนุ่มนะครับเนี่ย ตามรูปเลยครับตามรูปเลยนะฮะ สวยงามตามรูปนะครับ ฝุ่นเกาะ นี่ คราบอะไรนะ ตรงนี้ ในร่องนี้ไม่รู้เป็นคราบอะไรนะเอาไม่ออกนะครับ เนื้อเน่าๆดีเหมือนกันนะพิมพ์สวยได้พิมพ์สวย โครงพิมพ์ดีนะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็ได้มาช่วงก่อนปีใหม่ไม่กี่วันนะครับ ชุดที่เหมามายังเหลืออยู่นะครับผม ก็เลยเอาไว้ กลับมาจากปีใหม่นะครับ เนี่ยอันนี้ก็หยิบมา แบ่งปัน FC กันนะครับผม เนี่ยประมาณนี้นะครับพิมพ์ใหญ่พระประธานวัดระฆัง สนใจก็ทักมาขอรูปเพิ่มนะครับตรงนี้ฟอร์มสวยนะครับ เปิด 3,500 นะครับไม่แพงนะครับดูหลังนะครับ นี่ฮะ มีลั่นมีลานนะครับแต่ดูแล้วไม่หักไม่ซ่อมนะครับ มีลั่นมีลานเนาะนะครับ พิมพ์ใหญ่ครับ 3,500 ครับทักมาต่อรองเอานะครับลดได้บ้างนะครับ ลดได้บ้างนะแต่ว่า พอประมาณนะครับ นะฮะ พิมพ์สวยนะครับมาองค์ถัดไป 7-8 นาทีแล้วมัวแต่โม้อยู่ตอน <laughs> ก่อนเข้ารายการนะครับ มา ปีใหม่แล้วนะครับขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆกันเนาะนะครับ ผมก็จะพยายามสรรหาพระเครื่องที่ฟอร์มดีๆมาแบ่งปัน FC นะครับผม นี่ฮะ อันนี้เป็นฐานแซมผมดูเป็นวัดระฆังนะครับ พิมพ์เขาล่ำนะออกวัดระฆังนะครับออกไปทางวัดระฆัง นี่ด้านข้าง เนื้อแกร่งๆพระบ้านนี้เนื้อแกร่งๆหมดเลยนะครับที่ผมเหมามานะครับ นี่ครับ ผ้าหนาๆหน่อยนะ นี่ครับเนื้อสวยดีฮะด้านข้างสวยดี นี่ครับไม่หักไม่ซ่อมนะครับ ฐานแซม หลังสวยนะครับ หลังเรียบๆนะฮะกดเรียบๆนะครับ เนื้อโซนแกร่งนะครับ นี่ เปิด 3,500 ครับผมนะฮะชอบก็ทักมานะครับแคปหน้าจอแคปรูปทักมาเหมือนเดิมนะครับ กติกาเหมือนเดิมนะครับผม อ่ะตรงนี้เป็นเกรดบูตูมนะครับ เป็นพิมพ์เกรดสั้นนะครับ นี่ เกรดบัวตูมเนื้อก็เป็นไตๆออก มีคราบ ฝุ่นแป้งเหมือนกันนะครับ เนี่ย เกรดบัวตูมนะครับ มีเม็ดขาวขุ่นนะครับ แกร่งพระบ้านนี้เก่งหมดเนื้อเขาชอบเก็บโซนเนื้อกระดูกนะครับบ้านนี้นะครับ นี่ คือพระนี่มันหลากหลายคนชอบนะครับพระสมเด็จ บางคนชอบเนื้อเน่าเนื้อนุ่มนะครับแก่น้ำมันแก่ผงบางคนก็ชอบโซนเนื้อกระดูกแกร่งๆนะฮะความชอบไม่เหมือนกันนะครับ อยู่ที่ แต่ละบุคคลนะครับแต่ละท่านชอบไม่เหมือนกัน FC ก็ดูให้ชอบแล้วกันเนาะนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ใช่นะครับเหมือนเดิมนะครับแบ่งปันกันในราคา ที่จับต้องได้แล้วกันนะครับ นะ เอากันแค่ชอบนะครับ FC นะครับเอากันแค่ชอบสมเด็จนะ นี่ เกียรติบูตูมองเนี่ยเท่าไหร่ เอา 2,500 แล้วกันนะครับสวยไม่มากนะครับแต่ฟอร์มน่ารักดี 2,500 ครับผมนะฮะ ว่ากันไป มาองค์สุดท้ายของ EP นี้นะครับองค์นี้เนื้อหนึกนุ่มดีนะครับโซนหนึกนุ่ม นะครับเนื้อละเอียดนะครับ เป็นทรงเจดีย์นะฮะทรงเจดีย์สภาพใช้หน่อย นี่มีก้านคล้ายๆก้านธูปคล้ายๆเศษก้านธูปเห็นไหมดำๆยาวๆนะครับ สันฐานจะยาวๆนะนี่เขาตีเป็นเศษก้านธูปนะ ผมเลยตีเป็นวัดระฆังนะเพราะถ้าเป็นวัดบางขุนพรหมจะเป็น จะไม่ยาวๆนะจะเป็นผงๆนะครับ เป็นจุดเป็นจ้ำนะครับ นี่จะมีเม็ดยาวๆนี่พาสภาพใช้หน่อยนะครับช้ำๆน่ารักดีแต่ไม่หักไม่ซ่อมนะครับผม นี่ นี่ฮะ นี่ครับ นี่ น่ารักดี ทรงเจดีย์วัดระฆังนะครับนี่ด้านหลังนะครับด้านหลังเป็นรอยยุบๆ นะครับ ตรงนี้เอาเปิด 3,000 แล้วกันนะครับผม นะฮะเปิด 3,000 ครับทักมาเอาทักมาต่อรองเอานะครับเหมือนเดิม FC นะครับแบ่งปันได้อยู่แล้วนะครับขอให้ต่อดีๆนิดหนึ่งนะครับ อย่าต่อให้ขาดทุนนะให้ผมมีกำไรกินบ้างนะครับเนี่ย EP นี้ก็หลังจากกลับมาจากปีใหม่นะครับผมก็เอาเท่านี้ก่อนนะครับ4องค์ นะครับฝากติดตามกันเหมือนเดิมนะครับผม FC นะครับ ฝากติดตามกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม โชคดีมีความสุขทุกๆท่านนะครับเฮงเฮงรวยรวยนะครับ เฮงเฮงรวยรวยตลอดปีตลอดไปนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ